สวัสดีครับหลายคนนะครับยังต้องเจอกับปัญหานะครับหูฟังในส่วนของตัวที่แบตหมดเร็วนะครับหรือว่าเสียงไม่ได้คุณภาพบอกเลยตอนนี้ซัมซุงนะครับเปิดตัวหูฟังรุ่นใหม่นะครับเป็น Buds 3 FE นะครับทุกคนเสียงดีเบสแน่นแล้วก็ทรงพลังนะครับตัวนี้นะครับยังตัดเสียงรบกวนนะครับเทียบเท่ากับ Buds 3 Pro เลยนะครับทุกคนในราคาที่แบบย่อมเยามากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเวลาเราฟังเพลงเนี่ยไม่ต้องกลัวแบตหมดเร็วเลยเพราะว่าในส่วนของตัว Buds 3 FE ตัวนี้นะครับสามารถฟังเพลงได้ยาวๆถึง 8.5 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับถ้าเราเนี่ยซื้อร่วมกับตัวสมาร์ทโฟนของ Samsung เองนะครับยังมีส่วนลดให้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถมาดูสินค้าหรือว่ามาดูในส่วนของตัว คุณภาพของสินค้าได้ที่โลตัสนะครับ ลาดพร้าวนะครับผมบานาน่าโลตัสลาดพร้าวชั้น 2 นะครับ